สัตว์ทองของข้า เจ้าอยู่ที่ใด ข้าต้องการเจ้ามานานแล้ว ด้วยความเกลือของข้าที่สะสมมานาน จงเอามันออกมา สัตว์ทอง มาผมพบกันเช่นเคยนะกับ thehe นะวันนี้เราก็ยังมาผสมสัตว์ทองเหมือนเช่นเคยนะเพราะว่าของผมมันก็ใกล้เตาแตกแล้วแหละผสมรอบนี้ไม่ติดก็ <laughs> รอบหน้าก็เตรียมตัวได้เลยนะครับ ยังไงก็การันตีนะครับมึงจะหนีไปไหนเสีย รอบนี้เราก็บรรพบุรุษเหมือนเดิมครับ โกรธแถวนี้แหละไม่โกรธไหนก็โกรธหนึ่งที่ช่วยเรา มา ผสมสัตว์ฟ้าก่อนนะครับ ไม่ติด ไม่ติดโอเค มาเรารอบนี้สัตว์ทองครับ เอ่อ มาเลย ยี่สิบสาม เอ้ย ติดได้ไงวะเอ้ย เอ้ย
มันจ้าซะเหลือเกิน
เอ้ย ติดได้ไง เอ้ย เอาวะ อือหือ แต่มัน มันยังเหลืออีกหนึ่งอย่างคือ มันตัวอะไรแค่นั้นแหละโอ้ยกูหลอน สมาธิกูต้องเติมอีกเดือนไหมเนี่ย มา เรามาดูกัน ว่าตัวอะไรเดี๋ยวผมจะเปิดเลยโดยไม่ปิดหน้าจอนะเฮ้ย ได้ผลว่ะ แต่มันตัวอะไรอ่ะ มารู้ล่ะ อย่าซ้ำ แต่ขอบคุณมึงมากมา เฮ้ย ไอ้สัส โอ้โคตรฟินโอ้โคตรดี โอ้ พระเจ้าจอร์จ เฮ้ยพี่ชาย เฮ้ย หลังจาก ดวงกุดมานาน แม่งดีใจยิ่งกว่าแมวทองไม่ใช่เออดีใจกว่ายิ่งกว่าแมวฟื้นคืนชีพอีก เฮ้ย เฮ้ยมันสุดยอดของหอกแล้ว โอ้ โอ้ โอ้แจมโบ อืม อืมไม่รู้จะพูดยังไง เตาก็ยังไม่แตกครับน้องๆ อีหลังจากกูเกลือมานานอีอี อ๋อว่า สามสองสี่หนึ่งห้า พอก่อนเลิกดีใจก่อนเดี๋ยวเมียเดี๋ยวแม่แม่เดินมาตบแมวเดินมาป่วนแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคครับ <laughs> อี อีตบมือจนมือหักแล้วเนี่ย อี บอกเลยไม่ลงไม่รี หน้าตาหล่อเหลาเอาการ วิญญาณแห่งแสงเหี่ยวโกคิง รอบนี้ไม่ให้กูได้เสียใจเลยเอาจริง นี่ อัญเชิญมาแล้ว โคตรเท่ โคตรเท่เดี๋ยวปรับเซตก่อน นี่ ในที่สุดเราก็ได้ใส่ แทนบาลาตันสักทีนะครับเหยี่ยวโกคิงของเรา เดี๋ยวอันนี้ถอด อันนี้ถอด หืม แม่งตัวที่สองเลยอันดับสองในใจกู อ่าอันนี้ก็อันที่สามครับไม่ใช่มันไม่ดีนะแต่ผมจะต้องทำเซตให้มันใส่แน่แน่นอน นี่ อันที่สิบ อืมใส่แทน เอ่อไอ้นี่สี่พันหกนี่สี่พันเก้าโอ้ เซตโกงเรา ไปดูเซตโกงแล้วดิอืมสองหกเจ็ดจะไปสองแสนจะไปสองแสนเจ็ดแล้วอะ แต่เซตจริงก็สองหกหนึ่งอยู่นะ เฮ้ย มันถวยเท่อย่างเงี้ยไม่มันเท่อย่างเงี้ย โอ้ย วันนี้ผมนอนหลับมีความสุขแล้วแหละแล้วผมแบบยังเหลือนะเนี่ยยังเหลือยังเหลือ ยังเหลือ ยังเหลือยี่สิบสามทับยี่สิบห้าครับ ยังเหลือที่จะการันตีมาหนึ่งตัวนะครับ เออถ้าดวงดีก็ออกมาอีกนะนะจ๊ะไม่ว่ากัน รีก็ได้พี่รีก็ได้พี่ไม่สน หืม หืมไม่รู้จะพูดยังไงดีคือแบบกูได้ตัวตามที่ต้องการเดะเลยนะครับ ถามว่าทำไมต้องการนะมันลด cooldown นะมันมันช่วยลด cooldown เยอะเลยแหละ เออ คือหอกมันต้องเล่นลด cooldown นะ ดีจริงๆครับดีดีดีมาก โอเคเดี๋ยวผมก็จะขอปิดคลิปนะมันดีใจมากไม่ได้ <laughs> แต่แบบ ดีจริงดีดีมากเพราะเหลืออีกเหลือแค่สองตัวเองอะ เนี่ยผมสัตว์ทองผมก็จะครบห้าตัวนะเออมันเป็นตัวละครที่ดูดีอยู่นะตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าเออตัวชิชิฟูสามสีเนี่ยตัวละครเริ่มดูดีขึ้นมาแล้วสัตว์ก็ตรงสายนะ ไม่มีอะไรผิดเลยส่วนไอ้ม้าสีเข้มเนี่ยถ้าทำ มันอาจจะไม่ได้เก่งเหมาะสำหรับหอกมากแต่ถ้ามันทำพวกสมบัติวิญญาณให้กับมันอ่ะตัวตัวมันอ่ะ คือเหมาะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะสมบัติมันอ่ะสมบัติวิญญาณของมันอ่ะ มันหายากนะพวกสายอื่นเนี่ยมันไม่ค่อยเก่งนะมันเก่งแหละแต่สายปฐพีเนี่ยคือแบบเขาเรียกว่า เอาในความคิดผมนะ ตอบในความคิดผมคือมันเก่งนะครับ สมบัติปัตตภีอ่ะมันหายากด้วย ครับ แล้วถ้าใส่ใส่คือมันก็เก่งด้วย ดังนั้นคือแบบ ดี ถ้าใครหามาได้เนี่ยคือดีนะครับ สมบัติวิญญาณของมันอ่ะถ้าครบเซตไอ้ดาบปักเพิ่ม skill บวกกับอ่าทำสมบัติทองให้มันอ่ะ เป็นลดทุบเพิ่มทุบ อีกห้าทีเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะโดดเซิร์ฟ ขอบคุณนะผมขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามรับชมนะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่มาให้เข้ามาให้กำลังใจนะ บางบางทีทักผมมาผมอาจจะลืมตอบแชทบางครั้งบางทีผมพิมพ์ enter แล้วแบบ แชทมันหายเงี้ยก็ไม่ได้ตอบกับคนที่ที่ผมอยากจะตอบนะที่เขาทักเข้ามาขอบคุณที่แบบ ดูกันแล้วครับทักเข้ามานะเขินทุกครั้งครับเพราะว่าผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาดูนะมีพวกแบบ พวกพี่ที่เขาแบบพลังสูงๆอะไรเงี้ยคือแบบผมก็ไม่คิดเนาะจะมาดู <laughs> สองแสนต้นๆแบบผมขอบคุณจริงๆครับสำหรับทุกคนที่ทักเข้ามาเลยนะขอบคุณนะ ถ้าครั้งไหนที่ผมไม่ได้ตอบนะคือ ผมแม่งไม่เห็นแชท กับจะตอบแล้วมันไม่ได้ตอบบางครั้งบางทีอยู่ปราบปรามจะกลับมาตอบมันก็แชทมันก็หายครับ <laughs> วันนี้ดีมากจริงๆดีจริงๆครบเซตแล้วแบบแจ่มโบ๊ะ ไป สวัสดีครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วผมยังเหลือคอนเทนต์อีกนะยังเหลือคอนเทนต์อีกสองตัว ก็จะครบเซตเดะ โอเค ราตรีสวัสดิ์ครับผมสวัสดีครับ